สวัสดีค่ะพี่คนสวยหนูมาทำบัตรประชาชนค่ะ อายุ7 ขวบค่ะแล้วที่เก้าอี้สีเขียวล่ะ
ทำไมพี่เขาสวยจังเลย นิ้วโป้งด้านซ้ายค่ะ วางแทบลงไปอย่างนี้ค่ะ เอาตรงๆลูก เออ
ทางเท้าไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยืนตรงๆตรงนี้นะคะ โอเคไหมคะ เอามองพี่ตรงๆ มองกล้องตัวนี้นะนี่เลนตรงนี้ มองกล้องนะ อย่าหลับตา ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ให้เขียนว่าเด็กหญิงไหม
ไม่ต้อง
ให้
ประภาวลินเด็กหญิง
แค่จำเลขบัตรแค่นี้ก็ได้
ถามพี่เขาเลย โอเคไหมคะ
ไม่หนูจะเขียนเด็กหญิงเลย
โอเคค่ะ
มีรูปบัตรประชาชนมามีด้วยหนูขอเขียนเองไม่ได้
อ่ะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
เอ้า
PHA
P
ใช่ไหม
H
ได้บ่าย 2ได้ไหมคะ
A I N
ขอบคุณมากนะคะ
S
น้องคนนี้สวยมากเลย
ปภาวรินศรี W O N
ประภาวรินศรีค่ะวงโอเคค่ะ ชื่อข้างบนนามสกุลข้างล่างค่ะ
มันไม่เหมือนหน้าจริงเลยมามีดู
สวยไหม ร้านที่ยายเนี่ย
เขียนสวยๆนะคะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงปากกาแดงนั่นแหละเขียนดีๆยืนดีๆเสร็จแล้วนะคะ
สวยๆใช่ไหม
ชี้ซ้ายจ้า
นิ้วซ้ายด้านนิ้วชี้ด้านซ้าย
เรียบร้อยแล้วค่ะ กินบัตรเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่คนสวยหรือยัง
ขอบคุณค่ะพี่คนสวย
เดี๋ยวบ่าย 2:30
ของหนู แป๊บนึง
นี่เห็นไหมโบสูง115ในของเจมิงเหรอ อ้าว115เท่ากันเลย